สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ Uss9 นะครับไอขยะของเรานะครับผมมาแล้วฮะ skin ใหม่ของเขานะครับผมกับ skin ส้มมาในรูปแบบโจรสลัดนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดเยอะ skin โจรสลัดของขยะ Uss9 นะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมได้เป็น Shoot House กับ Domination นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Uss9
Oh, site XM4, yo XM4.
เป็นไง ปืนขยะนะฮะผมบอกเลยว่าไม่อยากจะเล่นเลยปืนนี้ เยอะเกินพี่เอ้ย โอเคครับ กลับคืนสู่ถิ่นนะฮะไปเล่นวางบอมซะนาน อ่าฮะเรียบร้อยครับวันนี้ผมไม่ได้เอาเข็มฉีดยา ผมไม่ได้เอาเข็มฉีดยามานะฮะผมเอาเป็นแฟลชมานั่นเองนะฮะ เฮ้ย ไม่เลย โอเค skin นี้ก็เป้าผมพุ่งตรงครับจาก side dot ไม่ต้องพูดเยอะเลย มองค่อนข้างจะ ไม่รู้จะมีวงกลมทำไมอะพุ่งตรงมันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่า มันติดตรงที่ว่ามันมีไอ้วงกลม ไปฮะ
Ang dami, pre.
ตอนนี้จุด B โดนไปที่เรียบร้อยแล้วสโมกเยอะมาก โยคนนี้ก็ขายไก่ปิ้ง มาไหม มี โห ไปครับเฮ้ยเดี๋ยว แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมถนัดเล่นVMP มากกว่าไม่ใช่ Uss9 ขออภัยครับ รู้สึกว่า VMP ผมเล่นเข้ามือกว่านะเล่น Uss9 ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้คุณโดนอะไรอ่ะ
Lo SG ko to. Ay, putang ina SG pa gago.
น้องกันดั้มทำไมไม่ถอดปีกคะ ไม่มีเหรอ มันไปไหนกันวะเฮ้ย กันดั้มเฮ้ยเดี๋ยว
Na.
แล้วตัวละคร นั่ง
Kompas, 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 kompas.
เฮ้บ เฮ้บเรียบร้อยฮะเจอสะบัดเข้าไปจังหวะนี้โดนนี่ไงเจอแฟดเข้าไปครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมกูไม่สไลด์หนี ปาแฟดไปเลยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับคือ เล่นแต่เข็มฉีดยามาทั้งชีวิตนะฮะ <laughs> ต้องพูดอย่างนั้นดีกว่า ผมเล่นเข็มฉีดยามาโดยตลอดนะครับโดยเป็นเวลาแบบ 3-4 ปี เรียกว่าตั้งแต่เกมเปิดแล้วมันมีเข็มฉีดยาเนี่ย <laughs> ผมก็เล่นเข็มฉีดยามาโดยตลอดนะวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ้าง ไปฮะ เฮ้ย กันดั้มทำไมไม่ถอดปีกครับ คือเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะกันดั้มนะครับมันมีทั้งหมด4 skin นะไอ้ skin ของเจ้าตัวเนี้ยนะครับที่ทุกคนเห็นที่คนนี้เล่นเนี่ยมันถอดปีกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับตัวอื่นถอดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงสีดำหรือพระเอกอ่ะผมไม่รู้ชื่อขออภัยครับไม่ดูกันดั้มนะครับมันจะมีสีแดงสีดำแล้วก็พระเอกใช่ไหมไอ้3ตัวเนี้ยมันถอดปีกไม่ได้ นะฮะแต่ว่าจะมีไอ้ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นเจ้าของปืนพกเนี่ยนะครับมันถอดปีกได้นะครับผม เผื่อใครไม่รู้นะมันใหญ่มันเทอะทะนะฮะ เรียบร้อยไปดิ ไปครับ มองยากนะผมสำหรับผมนะ skin นี้มองค่อนข้างยากส่วนตัวนะ ไม่เคยชอบเท่าไหร่ครับ มาดิ โอ้ย ดีนะเร็ว ดีนะพี่เร็วมาดิ ดีนะพี่เร็ว มันแอบหมดเลยนี่ไงเจอไปดิ เฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยครับตาแรกชนะไปได้ครับแต่ทีมโหดมาก
1 hour later.
ฮะ ใครเขาออกวะเนี่ย ช่วงเวลาที่ผมเล่นตอนนี้มีแต่คนโหดๆเล่นนะครับผมเล่นไม่ออกเลยเล่นไม่ได้เลยดีกว่าครับ สุดฝีมือแล้วครับสู้ไม่ได้เลยฮะ ไปไหนเอ่ย มีแต่คนเก่งๆครับช่วงนี้คือผมไม่ไหวแล้ว ผมกับ Call of Duty นี่อยู่ด้วยกันมานานนะฮะบอกได้เลยว่าฝีมือผมไม่พัฒนากันเลยอยู่ที่เดิมลากยากไงก็ลากยากอย่างนั้นนะ ใส่เอ้ยไม่ตายเฉยเลย เรียบร้อยฮะ แอบก่อนเลย ไม่มีเลือดครับปกติจะใช้เข็มฉีดยาแต่นี้ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวนี่เจอแฟลช มาดิโอ้โหมาสองคนนะ เออเรียบร้อยอะ เจอสะบัดสะบงไว้ได้น้อง ปราแฟลช ปรับ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคได้มา โอเคใจเย็นนะ เฮ้บเรียบร้อยสวยเพื่อน เฮ้บ เฮ้บเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เล่นลิ้น แม่งไอ้รถ มา อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะกับการหันของผมนะครับซึ่งตอนนี้ ผมปรับความไวแม่งทุกวัน เดี๋ยวต้องปรับอีกแล้วเนี่ยรู้สึกไวไปอีกแล้ว บักเขาให้ได้มันหนึ่ง หลังเข้าครับ สวย เดี๋ยวสองตัวโอ้ยเนี่ยเห็นไหมมันไวไปอ่ะ เฮ้บ ยังไงโอ้โหถึกมาก โอ้โหไม่เออ ผมว่าผมจะเลิกเล่นอันติไอตัวนี้แล้วนะไอคาวเนี่ยผมรู้สึกมันเบายังไงไม่รู้แฮะ มันต้องเอาไว้เล่นชิ่งอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเล่นชิ่งเท่าไหร่นะ เรียบร้อยที่เป่าไปสองงงเลยทีนี้ มาไหม ให้มีตัวเกิดตรงนี้นะครับ เฮ้ย ถือมาเลยมีด ถือมาเลย ฝั่งนี้มีตัวครับ ถือเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เอ้ยอ๋อแม่งยิงรอ ไป อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยข้างหน้าครับโอ้ไม่กล้าเสี่ยงครับตรงนี้ แต่ละคนแม่นๆทั้งนั้นเลยอะ แล้วเพื่อนเราสไนซัด เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหแม่ง ปาไปเลย โดนละแฟดโดนแต่ว่าไกลเกินฮะอันนี้ แล้วเขาเยอะด้วยหลายโฟกัสจัดเลยไม่ไหว1 2ไปดิจบ เรียบร้อย เกือบด้อง แม่งเอ่ย โอเคครับเขาเกิดตรงนี้ นี่เรานี่เรา เปิดอีกทีนึงไอ้ระเบิด เฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้ย โอเคสวย ไป เฮ้บ โอเคสวยครับ โอ้โหกี่นัดน่ะ เออสวยมากเพื่อน ข้างหน้าครับ โอ้โหโดนแฟดตัวเองอันนี้งงชีวิตยังไงเอ้ย3นัดไม่ตายคือ ไอ้อะไรเป่าที่หัวกระตุกเล็กน้อยมีกระตุกเล็กน้อยเครื่องร้อนนิดนึงอากาศมันร้อนนะช่วงนี้ เฮ้บ มีหรือเปล่า เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี่ รักเรียบร้อย รักนี่เรียบร้อย เกือบนะ อ่าฮะ อ๋อ เปิดมาครับข่าว อันติสุดเบาของผมอะ ตอนนี้มันเบาเบาไงไม่รู้แฮะ สู้ปืนอื่นยากมากเลยนะครับ ยิ่งระยะไกลนี่แม่งยิงแบบโคตรยากเลยอะปืนเนี้ย โอเค ยิงฮิปไฟก็ไม่ค่อยตรงนะกระสุน เปิด UAV ไปครับปาเครื่องบินกระดาษไป แฟดไปฮะเผื่อโดน เรียบร้อยฮะแต่ว่า ง้างระเบิดรอไว้ก่อนเลย เรียบร้อยฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าตัว Uss9 นะครับผม ก็ ปืนขยะฮะ แล้วก็ skin นี้สวยผมยอมรับว่าสวยผมเป็นคนชอบโจรสลัดแล้วมันชอบเป็นคนชอบโทนสีดำแดงแต่ scope อุบาทครับ sight dot อุบาทนะฮะถามว่าถ้าซื้อเล่น แนะนำไหมไม่ครับแต่ถ้าซื้อเพราะสวย แนะนำครับซื้อเลย ประมาณนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ